น้องบอกว่ากระทงนะคะ
พาเที่ยวงานลอยกระทง
ก็รู้จักนะคะกระทงที่ทำ
หลังจาก
นะคะแล้วก็ให้เลือก
ที่ทอดกฐินมาแล้ว
กระทงที่ทำจากอาหาร
กดติดตามช่องสิทธิชัยชาแนลไว้ด้วยนะครับ
อาหารป่า
มีงานบุญงานอะไรจะได้
ใช่นะคะ
เห็นครับกดติดตามได้เลยนะครับ
แล้วค่ะนะคะน่ารักมากเลย
สุดท้ายก็โยนกลับบ้านนะครับ
ท่านพิธีกรชายอุตส่าห์ใบ้แล้วนะว่าใบอะไรเขียวๆน้องก็ยังนึกไม่ออกนะคะ
กินไม่ได้
ใบอะไรเขียวๆนะคะแอบกระซิบนะคะสุดท้ายนะคะสุดท้ายเดินออกมาเลยลูก
โอเคครับ หมายเลข 11นะครับ
หมายเลข 11 ค่ะ
วันลอยกระทงปีนี้โอ้โหคำถาม
ช่องสิทธิชัย
ง่ายไหมคะ
หนักใจเลยนะตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็พศอะไร
ง่ายลูกง่ายมากเลย
วันลอยกระทงที่เรามาในวันนี้เนี่ย ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็พศอะไรนะครับผมเห็นคำถามก็ บทอยู่กับดวงเหมือนกันนะครับตอบเลยครับตอบร่วมกรรมการเลยน้องกรรมการเราฟังอยู่ ตอบเลย กรรมการเราฟังอยู่นะครับ วันนี้วัน เราก็ตรงวันที่เท่าไหร่นะ ที่ครูสอนมาวันที่เท่าไหร่นะ
เลขไทยหมายเลขอะไรคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ใกล้หมดเวลาแล้วนะ
ขอกระซิบบอกได้ไหมคะท่านคณะกรรมการใจดีนะคะเดี๋ยวกระซิบบอก
จำไม่ได้ จำไม่อาจจะจำไม่ดึกแล้วนะครับ
เดี๋ยวกระซิบนิดหนึ่งสงสัย
21:30แล้วนะครับ
มองเลข2เป็นเลข8ก็เลยไม่กล้าตอบนะคะขอกระซิบนะคะ
<laughs> อาจจะ ช้านิดนึงนะง่วงแล้ว
วันที่ 17
<laughs> โอเค
พฤศจิกายน พ.ศ. 560
อืม
560
ประกวดกระทง
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข11ด้วยนะคะน่ารักมากนะคะวันนี้วันลอยกระทงนะคะตรงกับวันจันทร์ที่27นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะพุทธศักราช2566นั่นเองนะคะ
โอเคนะครับ คำถามทั้งหมดนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับในการใช้วัดไหวพริบนะครับแล้วก็ความสามารถในการตอบทักษะในการพูดนะครับประกอบไปด้วยหลายอย่างเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ เด็กๆแต่ละคนตอบได้น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ เราก็อยากให้เขาได้พูดนะครับเพื่อ่ให้กรรมการได้เห็นว่า
ใช ค่ะ ความสามารถ
ทักษะการพูด
ทักษะการพูดไหวพริบนะคะ
เป็นอย่างไรนะครับ คำตอบอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ใช่ ทุกคนตอบได้ดีหมดนะคะน่ารักหมดเลยวันนี้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วครับ
ตอนนี้มองคณะกรรมการลูกสบตาไว้ใครจะให้เราหนึ่งไม่ได้นะเราต้องมองชัดๆเลยลูกเราต้องเอา10เท่านั้นบอกเลยค่ะ
ใช่ รอบหน้าเราจะเป็นนางนพมาศประจำปีแล้วนะครั่บ
ใช ค่ะ
1 ใน 5คนนี้จะครองตำแหน่งนางนพมาศประจำปีแล้วนะครับ
คะแนนเต็ม10ชูมือสิบอกกรรมการหนูจะเอาเท่าไหร่คะแนนเต็ม10หนูจะเอาเท่าไหร่บอกกรรมการค่ะชูมือ1 2 3ชู เอาเท่าไหร่คะ
โอ้โห 10 โอ้โหขอ
เอา 10 คะแนนเต็ม10นะหมายเลข6โอ้มักน้อยเหรอลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หมายเลข10หมายเลข6เอาใหม่ลูกคะแนนเต็ม10เราจะชูมือบอกคณะกรรมการเราจะเอากี่คะแนนคะอ่ะพร้อมไหมคะ1 2 3เอาชูเลยค่ะ โอ้โหคณะกรรมการค่ะเครียดแล้วค่ะตอนนี้10หมดแล้วค่ะทำยังไงดีต้องเข้ารอบหมดแล้วมั้งคะนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
รางวัลเราก็มีตั้ง โอ้โหเยอะอยู่
ชนะ
เอายังไงดีเนาะคณะกรรมการ โอเคเอามือลงได้ค่ะเอาสวยๆลูกเอามือวางไว้สวยๆนะคะตามสไตล์หนูน้อยนพมาศนั่นเองนะคะคะแนนได้หรือยังนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะคณะกรรมการกำลังเขียนอยู่ลูก กำลังเขียนคะแนน10คะแนนที่เราขอไปเมื่อกี้อยู่นะคะ
ก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในบริเวณงานนะครับยังมาให้